จ่ายตลาดวันนี้บานาน่าก็ได้งบไปทั้งสิ้นแปดร้อยลีลาหรือว่าแปดร้อยบาทอีกแล้วช่วงนี้ข้าวของแพงขึ้นมากๆเลยจำไว้นะบานาน่าเธอต้องจ่ายตลาดอย่างมีสติห้ามไปตกหลุมความหล่อความปากหวานของพ่อค้าโดยเด็ดขาด
แล้ว เอ้ย
ฉันจะพยายามก็แล้วกันนะแต่ไม่รับปาก <laughs> ไปไปกันเถอะน้องรถเข็นโบแดงคู่ใจของฉันพอเดินเข้ามาในตลาดปุ๊บบานาน่าก็เด่นสะดุดตาปั๊บ
ผล อ้าวมาแล้วเหรอครับน้องสาว
ใช่ค่ะมาแล้วค่ะ
โอ้พี่สาวพี่สาวคุยกับเพื่อนผมอยู่พอดีเลยทายเพื่อนๆผมหน่อยสิครับเพื่อนๆผมน่ะดูช่องพี่หมดเลย
ผม ทัก อ้ายน่ารักทักทายนะจ๊ะทุกคน
พี่สาวพี่สาวทางนี้ด้วยครับ
พี่พ่อค้าคนนี้เขาอยากติดตามพี่ด้วยบอกพี่เขาไปแล้วว่าเนี่ยน่ะช่องพี่
ผม ว้าย
จริงเหรอไหนไหนไหนโชว์หน่อยค่ะ
อุ๊ย
จริงด้วยขอบคุณนะคะพี่พ่อค้าวันนี้กล้วยก็มาจ่ายตลาดไวกว่าทุกครั้งพ่อค้าบางร้านก็ยังจัดร้านไม่เสร็จเลยตลาดที่ตุรกีเขาจะชอบจัดเรียงผักผลไม้ให้สวยงามน่าซื้อแบบที่กล้วยถ่ายให้ทุกคนเห็นอยู่เป็นประจำนั่นแหละค่ะแล้วก็ตลาดที่เนี่ยเปิดค่อนข้างสายมากก็อยู่ยันเย็นยันค่ำช่วงหน้าหนาวแบบนี้คนก็ไม่ค่อยอยากจะตื่นเท่าไหร่ถ้าตลาดบ้านกล้วยพ่อค้าจะขนของมาช่วงประมาณ
พอ ตลาด ค่ะ แล้ว ยิ่ง ถ้า
เก้าถึงสิบโมงเช้าก็ค่อยมาจัดแผงกว่าจะเสร็จนะก็โน้นเกือบเที่ยงเลยค่ะก็ตลาดแถวบ้านกล้วยน่ะก็จะมีอาทิตย์ละครั้งทุกๆวันศุกร์เท่านั้นสิคะร้านเนี้ยก็เพิ่งจะขนผักลงจากรถเสร็จกำลังจะขับรถออกไปพอดีเลยตรงนี้ถ้าไม่มีตลาดก็จะเป็นถนนปกติให้รถสัญจรวิ่งไปมารถส่วนตัวแล้วก็รถบัสพอถึงวันศุกร์ทุกคนก็จะรู้กันดีค่ะว่าจะต้องหลีกเลี่ยงเส้นทางนี้คิดว่าตลาดแถวบ้านกล้วยเนี่ยมันราคาถูกกว่าตลาดที่อื่นนะคะน่าจะเป็นเพราะค่าเช่าที่แน่เลยก่อนนะกล้วยไปเดินตลาดแถวบ้านน้องเมย์ของแพงมากก็เลยคิดว่าตรงนั้นน่ะมันเป็นเหมือนโกดังหลังคาปลอดภัยไม่ต้องกลัวฝนเช่ามันก็เลยแพงไม่ผักแพงขึ้นไปด้วยหรือเปล่าอันเนี้ยกล้วยก็ไม่แน่ใจนะคะมาเริ่มจ่ายตลาดกันร้านแรกที่กล้วยจะซื้อก็คือร้านนี้กล้วยน่ะเห็นลูกแพรมาแต่ไกลเลยสีสันสดใสน่ากินมากพอจับแล้วลูกก็แข็งน่าจะกรอบละสามสิบห้าบาทเท่านั้นลูกกรอบๆนะคะพ่อค้าขอเลือกเองด้วยค่ะปกติผลไม้แบบนี้เราจะเลือกเองไม่ได้นะคะแต่บานาน่าก็เป็นต่างชาติไงทำหน้ามึนไปจ้า
แล้ว กว่า แล้ว จัด ดูสิ กำลัง ตรง ทั้ง แต่ กล้วย ครั้ง ของ กล้วย มีหลัง ค่า ทำ มา นี้ กิโล ขอ ค่ะ แต่
ต่อไปร้านขายกะหล่ำปลีแล้วก็กะหล่ำดอก
รับอะไรครับพี่สาว
รับพ่อค้าค่ะกิโลเท่าไหร่คะ
เอ้ยไม่ใช่
เอาดอกกะหล่ำก็ได้ค่ะช่วงนี้กินดอกกะหล่ำเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อเลย
ช่วง รับแบบไหนดีครับ
แบบไหนก็ได้ค่ะพ่อค้าแล้วแต่พ่อค้าเลย
งั้นเอาแบบเป็นโลไหมครับโลละห้าสิบบาทคุ้มมากๆเดี๋ยวผมจะเลือกใส่ถุงให้พี่เอง
ได้เลยค่ะพ่อค้า
บานาน่า
ตื่นตื่นตื่นบอกแล้วไงว่าให้มีสติค้าเอาผักใส่ถุงให้แล้วนะรีบจ่ายตังค์เขาไปสิ
บอก พ่อ ฮะ
อะไรนะซื้อเสร็จแล้วหรอ
นี่ โอ้ไม่
ฉันยังไม่อยากไปฉันอยากอยู่ต่อ
มาซื้ออีกนะครับพี่สาวร้านเราเปิดทุกอาทิตย์เลย
ได้เลยจ้าต่อไปร้านขายไข่ไก่เจ้าประจำเหมือนเดิมค่ะพี่พ่อค้าเบอร์ศูนย์สิบห้าฟองหนึ่งแพ็คแปดสิบบาทใช่ไหมคะ
ใช่แล้วอันนี้ครับ
โอเคเรียบร้อยจ่ายตังค์แล้วก็เอาไข่ใส่ในรถเข็นแล้วก็ไปร้านตรงข้ามได้ส่วนร้านตรงข้ามก็เป็นร้านขายแผ่นแป้งเจ้าประจำนั่นแหละค่ะพ่อค้าก็ยังคงคอนเซปต์เงียบขรึมเน้นขายอย่างเดียวเน้นพูดคุยและมีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าอารมณ์แบบเมียบังคับมาขายของอะไรประมาณนี้นะคะ
แล้ว ส่วน พ่อ ไม่
<laughs> เอาสี่แผ่นเหมือนเดิมค่ะพ่อค้าเท่าไหร่คะอาทิตย์เนี้ย
อาทิตย์นี้สี่แผ่นสามสิบห้าบาทครับ
อุ๊ยถูกกว่าอาทิตย์ที่แล้วห้าบาทอาทิตย์ที่แล้วนะแผ่นละสิบบาทเลย
ใช่ครับแล้วแต่อาทิตย์ไหนรับมาถูกหรือแพง
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะพ่อค้าไปแล้วนะคะเดี๋ยวมาซื้อใหม่อ้าวร้านเลมอนยังจัดร้านไม่เสร็จอีกเหรอคะเนี่ย
ใกล้เสร็จแล้วเหลือปรับไฟนิดหน่อยครับ
เลมอนก็จะมีสองราคาค่ะสิบห้าบาทกับยี่สิบบาทกล้วยก็จะเลือกถุงละยี่สิบบาทนะคะมีห้าลูกอุ๊ยแอบเห็นมะม่วงลูกเท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบห้าบาทครับ
ป๊าดแพงมากงั้นก็เอาแค่เลมอนก็พอค่ะมะม่วงน่ะต้องไปซื้อที่ห้างค่ะราคาจะถูกกว่าตลาดมากต่อไปร้านขายพริกหยวกพริกแพงมากกิโลละแปดสิบบาทเลยเหรอแต่ว่าเหลือไปเห็นพริกหยวกลูกกลมสีเขียวกิโลละหกสิบบาทก็เลยคิดว่าจะซื้อไปทำข้าวยัดไส้พริกหยวกให้อาริฟกินดีกว่าของโปรดอาริฟเลยไม่ได้ทำให้เขากินนานแล้วเลือกไปเลือกมาพ่อค้าร้านแตงกวาก็มาทักทายแกบอกว่าแกย้ายมาขายร้านนี้แล้วอ้าวก็ว่าอยู่หายไปไหนมาอยู่ร้านนี้นี่เองแกมาถามว่าช่องกล้วยชื่ออะไรนะแกจะเอาไปให้เพื่อนดูคือพ่อค้าส่วนใหญ่นะเขาสงสัยว่าเวลากล้วยมาเดินตลาดแล้วกล้วยชอบถ่ายวิดีโอเอาไปทำอะไรน่าแปลกไม่พอพฤติกรรมก็ยังแปลกอีก ทีนี้เขาก็รู้แล้วว่ากล้วยเอาไปลงช่องนี้เองแล้วก็เปิดเสียงซะดังเลยฟังออกไหมนั้น
ไม่เป็นไรครับดูภาพเอา
พริกหยวกครึ่งกิโลสามสิบบาทไปแล้วนะคะพ่อค้าขอให้เพลิดเพลินกับการดูวิดีโอของบานาน่านะคะใจฟูจังวันนี้ได้ เอฟ ซี เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วทุกคนมาดูร้านนี้มีดอกกระหล่ำสีม่วงด้วยสวยมากกล้วยเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยแล้วเป็นสีม่วงที่ถูกต้องด้วยนะโอ้ยถูกจริตคนชอบสีม่วงยิ่งนะหัวละหนึ่งร้อยบาทโอ้ยอยากได้อยากได้อยากได้แต่ก็ไม่ได้ซื้อค่ะเพราะว่ากล้วยก็แอบกลัวไม่เคยกินไงแล้วก็ไปซื้อปลาด้วยดีกว่าไหนขอดูราคาปลาฮัมซีซีไปถึงไหนแล้วฮะกิโลละตั้งสามร้อยเลยเหรอทำไมมันแพงจังล่ะเนี่ยปลาแบบอื่นก็กิโลละสองร้อยอัพไม่มีราคาต่ำกว่านี้เลยพวกปลาทูปลาแมคเคอเรลน่ะมีขายเยอะมากพ่อค้าคะทำไมปลามันแพงจัง
พวกผมรับมาแพงก็เลยต้องขายราคานี้ล่ะครับลูกค้าโปรดเห็นใจแล้วก็อุดหนุนด้วยนะครับอย่าถามเยอะเลย
โอเคก็ได้ค่ะงั้นก็เอาตัวเนี้ยตัวหนึ่งก็แล้วกันมีคอมเมนต์บอกว่าปลาชนิดเนี้ยมันคล้ายปลานิลก็เลยคิดว่าจะเอาไปทำเป็นนึ่งปลากินกับตำแจ่วสไตล์อีสานแล้วก็ลวกผักกินกับข้าวเหนียวแซ่บๆสักหน่อยอาริฟเขายังไม่เคยกินนึ่งปลาเลยเดี๋ยวให้เขาลองดูค่ะพ่อค้าขาขอดเกล็ดแล้วก็เอาไส้ออกก็พอนะคะแต่พ่อค้าคุณลุงแกก็เผลอแล่เนื้อปลาออกมาให้กล้วยด้วยแถมตัดหัวออกอีกไม่นะคุณลุงเผลอแป๊บเดียวทำไมถึงทำกับบานาน่าแบบนี้โอเคค่ะทำไปแล้วก็ตามนั้นเอาเลยจะทำอะไรก็ทำทำให้เสร็จแล้วก็เอาใส่ถุงได้เลยค่ะและปลาหนึ่งตัวก็ราคาหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทแพงมากเสร็จแล้วก็เอาปลาใส่รถเข็นด้วยใจที่บอบช้ำต่อไปร้านขายมันฝรั่งเจ้าประจำยังราคาหกกิโลหนึ่งร้อยบาทเหมือนเดิมสำหรับหัวใหญ่ขอบคุณสวรรค์ที่ยังราคาเดิมเอิ่มพ่อค้าคะยังจัดร้านไม่เสร็จอีกหรอคะฮัลโหล ถ้าไม่สนใจบานาน่าจะขโมยแล้วนะสิคะมันฝรั่งหัวใหญ่สดแน่นมากสองโลค่ะพ่อค้า
ดู เอา เอาหัวใหญ่ๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพ่อค้า
ได้เลยครับ
สองกิโลเนี่ยก็ราคาสามสิบห้าบาทราคาน่ารักมาก
อุ๊ย
ลืมลืมลืมหัวหอมด้วยค่ะหนึ่งกิโลหัวหอมสี่กิโลหนึ่งร้อยบาทซื้อหนึ่งกิโลก็ราคาแค่ยี่สิบห้าบาทเท่านั้นราคาน่ารักอีกแล้วต่อไปร้านผักใบเขียว
เอา หัว ถ้า อืม ต่อ เอา
นึกว่าจัดร้านเสร็จแล้วยังจัดไม่เสร็จอีกหรอคะเนี่ยยังไม่เต็มแผงเลยเร่งมือเข้านี่มันจะบ่ายแล้วนะก็จะมาซื้อผักปวยเล้งหนึ่งกิโลราคาห้าสิบบาทสิคะผักสดสวยมากไว้มีเมนูเอาไว้ในใจแล้วเดี๋ยวรอชมได้เลย
ผัก ก็ ดู ไม่ได้นะครับพี่สาวต้องจัดเรียงผักให้มันสวยๆแบบนี้นะครับ
อุ๊ยขอโทษค่ะแล้วกระหล่ำดาวนี่ราคาแพ็คเท่าไหร่
แปดสิบครับพี่สาว
โอ้ยแพงมากเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนงั้นก็เอาผักสลัดเรดคอรัลหนึ่งหัวหัวเท่าไหร่คะ
ความจริงตอนนี้มันขึ้นเป็นหกสิบบาทแต่ผมให้พี่สาวราคาพิเศษเหลือห้าสิบบาทก็แล้วกันนะครับ
โอเคตามนั้นขอบคุณค่ะแล้วก็ผักชีมัดละยี่สิบบาทหนึ่งมัดต้นหอมด้วยจะสองมัดมัดละสิบห้าบาทก็จะเป็นสามสิบบาทใช่ไหม
ใช่แล้วครับพี่สาวแล้วก็ลำดาวล่ะครับเอาด้วยไหมเมื่อกี้เห็นอยากได้
ก็อยากได้อยู่หรอกนะคะแต่มันก็แพงไง
มันดีแล้วก็อร่อยมากเลยนะครับพี่สาวผมอยากให้พี่สาวได้กินจริงๆผมลดให้จากแปดสิบเหลือเจ็ดสิบเอาไหมครับพี่สาว
โอเคงั้นก็จัดมาเลยค่ะ
นั่นบานา
น่าฉันบอกแล้วไงว่าให้เธอมีสติในการจับจ่ายซื้อขายสินค้าเธอน่ะชอบไปหลงคารมพ่อค้าตลอดหล่อฉันแพ้คนหล่อเธอก็รู้
ก็เขา เรียบร้อยครับพี่สาวทั้งหมดนี่ก็สองร้อยสามสิบบาทครับเชิญครับเดี๋ยวผมเอาถุงผักใส่รถเข็นให้นะครับพี่สาว
น่ารักขึ้นทุกวันพ่อค้าร้านนี้ต่อไปร้านขายแตงกวาเจ้าประจำของกล้วยร้านนี้เหมือนจะเปลี่ยนพนักงานยกทีมเลยแต่คุณภาพสินค้าก็ยังดีเหมือนเดิมบานาน่าก็จะอุดหนุนร้านนี้ต่อไปค่ะเราเป็นลูกค้าเราก็มีสิทธิ์เลือกกันนะคะอาทิตย์นี้แตงกวาราคากิโลละห้าสิบบาทแพงขึ้นนิดหน่อยราคาผักที่เนี่ยก็ขึ้นขึ้นลงลงเป็นเรื่องปกติแต่ส่วนใหญ่ก็จะขึ้นซะมากกว่าเหนื่อยใจต่อไปร้านผลไม้ร้านนี้นี่คือผลไม้ที่ชื่อว่าลูกไอวาภาษาอังกฤษจะเรียกว่าลูกควินมันจะมีความคล้ายกับสาลี่ผสมกับแอปเปิลถ้าไม่กินสดๆคนตุรกีก็จะนิยมเอาไปทำเป็นของหวานดูสิคะพอเขาเอาไปทำเป็นของหวานแล้วมันดูน่ากินมากลองทำดูดีไหมนะราคาขายตามป้ายก็กิโลละยี่สิบห้าบาทกล้วยก็เลยเลือกไปสี่ลูกให้พ่อค้าชั่งดูปรากฏว่าได้หนึ่งกิโลเป๊ะพอดีเลยสุดท้ายร้านผลไม้ร้านนี้บานาน่าวันนี้เธอแวะแทบจะทุกร้านเลยนะยังเหลือเงินอีกเหรอเนี่ยใช่จ้ะเหลือสิบห้าบาทสุดท้ายแล้วพ่อค้าคะได้โปรดเห็นใจบานาน่าอยากจะกินส้มได้กี่ลูกก็เอาค่ะ
ได้เลยครับสิบห้าบาทเราก็ขายเอาไปเลยสี่ลูก
โอ้โห พ่อค้าใจดีมาก ขอบคุณนะคะแวะมาอุดหนุนใหม่อาทิตย์หน้าค่ะ
เดี๋ยว โอเคเรียบร้อย เงินก็หมด รถเข็นก็เต็มพอดีคงจะต้องถึงเวลากลับบ้านแล้วสินะ
ก็ เธอนี้มันใช้เงินเป็นจริงๆเลยนะบานาน่า
อุ๊ย
ขากลับเจอน้องแมววิ่งมา say hi ทักทายบานาน่าด้วย
เฮ้ยนุชไปจ่ายตลาดมาเยอะแยะมีอะไรจะแบ่งให้เราบ้างไหม
อุ๊ยเจออีกแล้วหนึ่งตัว
เฮ้ยมีอะไรส่งมาให้หมดเลยนะนุช
เฮ้ยนี่มันแมวมาเฟียหรือเปล่าเนี่ยไปดิถ้าตามมาถึงบ้านเดี๋ยวจะหาอะไรให้กินแต่น้องแมวก็ไม่ยอมตามมาค่ะน้องไปตามจี้คนอื่นแทนถึงสักทีเหนื่อยเหลือเกินกว่าจะเข็นรถขึ้นมาบ้านได้
เฮ้ยกลับไปปิดประตูก่อน
และนี่ก็คือผักผลไม้เนื้อปลาแล้วก็ไข่ที่บานาน่าซื้อมาในราคาแปดร้อยลีลาหรือว่าแปดร้อยบาทเพราะตอนนี้ค่าเงินตุรกีกับค่าเงินไทยก็เท่ากันแล้วนะคะต่อไปก็รอชมคลิปทำอาหารของบานาน่าด้วยนะคะสำหรับวันนี้บานาน่าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ